Now, I heard that you were meaning to get in touch with me, but then I heard you were dead. And I also heard that you were a king and various other things. But the fact is, Loki, you and I are not the sort people understand. We're the sort people fear. Now I got the information that I need, and now I have to break your neck. It's just the way it is. I'm not, I'm just a messenger.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ คลิปที่ท่านผู้ชมเพิ่งได้ดูกันไปนะครับ ผมเป็นฉากธานอสที่ผมมั่นใจว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยได้เห็นถึงฉากฉากนี้ที่เป็นฉากของธานอส โดยฉากฉากนี้นะครับผมเป็นการ test นะครับว่าแบบจอชโบลินเนี่ยจะเอามาทำเป็นธานอสได้หรือไม่อะไรแบบนี้แล้วก็ทำได้นะครับผมแล้วเราก็ได้เห็นธานอสอย่างที่ได้ปรากฏออกมาใน Infinity War นั่นเองครับซึ่งแน่นอนแหละผมมั่นใจว่าฉากนี้คนน้อยมากที่จะเคยเห็นเลย แต่การที่เอาฉากนี้มาให้ดูนะครับผมไม่ได้มาเพื่ออะไรนะ เพื่อจะยั่วท่านผู้ชมเฉยๆว่าในอนาคตเนี่ยนะครับผมเรานะครับน่าจะได้เห็นธานอสกันอีกครั้งหนึ่งครับผมแต่เป็นธานอสในเวอร์ชั่นใหม่นะครับและธานอสที่เราพูดถึงจะเป็นเวอร์ชั่นอะไรกัน มันคือเวอร์ชั่นนี้ยังไงอะไรครับผมเวอร์ชั่นเด็กหรือเวอร์ชั่นหนุ่มแน่นนั่นเองครับไม่ใช่เวอร์ชั่นที่แบบว่าโอ้โหเป็นขุนศึกแห่งจักรวาลไปแล้ว โดยรูปที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่เนี่ยมันก็คือรูปธานอสในวัยหนุ่มนะครับผมที่เป็นคอนเซปต์ที่มาเวลได้สร้างขึ้นมานะครับและแน่นอนล่ะทำไมเราถึงบอกว่ามันเนี่ยนะครับผมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในหนังมาเวลเรื่องใหม่ๆที่กำลังจะมาถึงเหตุผลนะครับผมเรียกได้ว่ามาเวลเนี่ยก็ปูทางเอาไว้แล้วสำหรับการมาถึงของ Eternal ถูกไหมธานอสเองนะครับผมก็เป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ Eternal เช่นกัน ชาวดาวไททันทั้งหมดนั่นแหละครับก็คือ Eternal เหมือนกันครับมันก็เลยจะมีความเชื่อมโยงไปถึงเรื่องราวของดาวไททันได้อย่างง่ายดายหรือฉากที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมอย่างฉากที่ตัวของธานอสไปเจอกับเลสเกลในวอร์เมียเนี่ยเลสเกลเองนะครับก็เรียกธานอสว่าเป็นบุตรแห่งอาราสอาราสนะครับผมเป็นชาว Eternal ที่เกิดที่โลกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมมันก็ยิ่งเชื่อมโยงกันไปใหญ่เลยว่าจริงๆแล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมาเชื่อมต่อกันตั้งแต่แรกมาเวลแอบวางแผนอย่างแนบเนียนมาโดยตลอด แล้วจอชโบลินเนี่ยนะครับผมคนที่แสดงเป็นธานอสเองอ่ะก็ยังพูดอยู่เสมอเลย ว่าเขาเนี่ยอยากจะกลับไปรับบทต่ออยากจะเป็นธานอสอีกหลังจาก Endgame นะครับก็เรียกได้ว่ามีโอกาสสูงมากๆ แม้ว่าตัวของพี่น้องรุโซจะบอกว่าเราจะไม่ได้เห็นเวอร์ชั่นของธานอสใน Endgame อีกแล้วเนี่ยซึ่งคำพูดเนี้ยมันอาจจะดูว่าหลายๆคนคิดว่าอ๋อธานอสจบไปแล้วไม่มีธานอสอีกแล้ว แต่เขาพูดว่าจะไม่มีธานอสในเวอร์ชัน Endgame อีกนะครับก็คือไม่ได้มีธานอสในช่วงเวลานั้นอีก แต่อาจจะมีใน flashback อะไรมาได้อย่างแน่นอนถูกป่ะเพราะเขา บอกเลยว่ามันจะไม่มีธานอสในแบบนั้นอีกแล้ว แต่แบบอื่นเนี่ยมันมีได้ไง แล้วยิ่งมาเวลเนี่ยนะครับผมไปสู่คอนเซปต์แบบ multiverse เข้าไปอีกเนี่ย นอกจากฉาก flashback ที่เป็นธานอสตอนหนุ่มแล้ว หรือว่าจะเป็นธานอสจากอนาคตหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ มันมาได้หมดเลยอะแค่ตอนหนุ่มเนี่ยเป็น basic ที่สุด แต่ถ้ามันจะเอา multiverse มาด้วยเนี่ยเราจะได้เห็นธานอสแบบเต็มไปหมดเลยนะครับผมได้ทุกแบบได้ทุกรูป คือเรียกได้ว่ายังไงเนี่ยธานอสไม่น่าจะหายขาดจากมาเวลอย่างแน่นอนครับ อย่างน้อยก็ต้องมีการ mention ถึงหรือพูดถึงวีรกรรมต่างๆที่ธานอสได้เคยทำไว้ เพราะก็มีการเกริ่นกันมาเป็น Easter egg เป็นคำถามที่แบบปลายเปิดเนี่ยนะครับผมหลายเรื่องในทั้ง Endgame และ Infinity War เลยถูกป่ะทั้งเรื่องราวแบบ Black Order อย่างเงี้ยเหล่าเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์พวกนั้นเนี่ยนะครับผมก็น่าจะมีบทบาทอีกในมาเวลเรื่องต่อๆไปที่จะไปสู่สงครามอวกาศมากขึ้นอีก หรือเอาง่ายที่สุดเลยเนี่ยนะครับผมการที่ธานอสจะกลับมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องกลับมาในฐานะที่เขามีชีวิต กลับมาในรูปแบบของความทรงจำหรืออะไรก็ได้เหมือนกันนะครับผมมาได้ทุกรูปแบบจริงๆ แล้วอย่างลองดูฉากนี้นะครับฉากที่ธานอสเนี่ยได้โชว์ให้กับด็อกเตอร์สเตรนจ์เห็นถึงเมืองนะครับผมที่เป็นเมืองไททันตอนที่มันรุ่งเรืองเนี่ยซึ่งเมืองไททันแล้วจริงๆอ่ะมันก็คือเมืองของเผ่าพันธุ์อีเทอร์นอลนั่นแหละครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่านอกจากตัวธานอสและพ่อของเขาเองอ่ะฉากเมืองของไททันเนี่ยก็จะถูกนำกลับมาเป็น Easter egg หรือถูกนำกลับมาใช้อีกอย่างแน่นอน อาจจะไม่ได้มาใน Eternal ภาคแรกนะ แต่ถ้า Eternal มาสำเร็จแล้วมีภาคต่อเนี่ยก็ต้องมาอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นเมืองของ Eternal จริงๆอ่ะดาวไททันมันคือเมืองของ Eternal อ่ะมันจะไม่มาได้ยังไงวะ ยังไงก็ต้องมาปะวะ คือแฟนๆมาเวลที่เป็นแบบคนอ่าน comic มาเขาก็ต่างฟันธงกันแบบนี้หมดแล้วนะ คือถ้ามาเวลจะไม่เอามาเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องแบบหักปากกาเซียนเลยอะหักปากกาเซียน comic ทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะใน Reddit หรือในไทยเองก็ตามเนี่ย หลายๆคนคิดว่ายังไงก็ต้องมีฉากของดาวไททันกลับมา ถ้าไม่มาเนี่ยเหวอแดกกันหมดเลยนะ แล้วต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมเราจะมาลงลึกที่ประวัติของ Eternal กันสักเล็กน้อยนะครับว่า Eternal เนี่ยนะครับผมจริงๆ พวกเขาก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีจุดเริ่มต้นมาเหมือนกับมนุษย์นั่นแหละ มันคือมนุษย์นะครับผมที่ถูกจับมาทดลอง โดยตัวของ Celestial และจริงๆธานอสเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน Eternal แต่เขามียีน Deviant นะครับผมทำให้เขามีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกับชาวไททันหรือว่าชาว Eternal คนอื่นๆ และมีผิวสีม่วงไงคนอื่นไม่ได้มีผิวสีม่วง ซึ่งเราจะขอเจาะกันแบบเบาบางแค่นี้นะ เพราะเราเคยทำคลิป Eternal ไปแล้วไม่รู้กี่คลิปด้วย ถ้าเราจะมาพูดใหม่ทั้งหมดอีกเนี่ยมันก็จะยาวเกินไปนะครับ เอาเป็นว่าเรื่องราวของธานอสกับหนัง Eternal เนี่ยมีความเกี่ยวพันกันอย่างสูงมากๆเลย และนอกจากนี้นะครับผมมันยังมีหนังเรื่องอื่นที่ธานอสนะครับผมจะมีผลสำคัญมี Impact สำคัญมากๆเลยอย่างโนวานั่นเอง ใน Infinity War นะครับผมเราได้รู้แล้วว่าแซนดราเนี่ยที่เป็นดาวหลักของโนวาได้ถูกทำลายโดยธานอสครับ และธานอสเนี่ยก็ได้ไปนำ Power Stone มาจากที่นั่น ซึ่งแน่นอนแหละครับผมใน comic เองอะโนวาเนี่ยนะครับก็ได้พลังมาจากแซนดราเนี่ยแหละครับ แต่พอดวงดาวแซนดราเนี่ยถูกทำลายนะครับผมเรียกได้ว่าแบบโนวาทุกคนถูกฆ่าตายหมด เหลือแต่ริชาร์ดไรเดอร์คนเดียวอะก็เลยกลายเป็นว่าริชาร์ดไรเดอร์เนี่ยนะครับผมได้พลังทั้งหมดของโนวามารวมกันอยู่ที่ตัวคนเดียวทำให้เขากลายเป็นโคตรบรมเทพนะครับจากโนวาที่แบบเป็นหน่วยรบทั้งหน่วยเนี่ยพลังมันถูกอัดมาที่คนคนเดียวอ่ะก็เลยกลายเป็นสุดยอดฮีโร่ ซึ่งจริงๆนะครับฉากโนวาที่จะมาต่อสู้เนี่ยมันต้องมาร่วมตั้งแต่ใน Endgame แล้วในฉากสุดท้ายที่แบบเปิดอุโมงค์ฮีโร่กันมาเนี่ยเขาเชื่อกันว่าจริงๆอ่ะฉากในเวอร์ชันแรกมีโนวามาอยู่ด้วยเพราะว่ามีคนเคยไปถามพี่น้องรุสโซเล่นๆว่าแบบเออทำไมฉากนี้มันไม่มีโนวาวะพี่น้องรุสโซก็ตอบมาว่าแบบเนี่ยลองดูไปใกล้ๆเดี๋ยวเจอเองซึ่งในความจริงอ่ะไม่ว่าเราจะซูมแค่ไหนมันก็ไม่มีโนวาอยู่ในนั้นนะครับผมแล้วมันก็เลยถูกคาดเดากันว่าจริงๆอ่ะแผนตอนแรกอ่ะใส่โนวาเอาไว้แต่ด้วยความที่ว่าแบบด้วยความต่อเนื่องของเนื้อเรื่องหรือว่าถ้าจะใส่มามันจะทำให้แบบทิ้งปมไว้มากเกินไปเนี่ยก็เลยตัดโนวาออกไปครับโดยอันเนี้ยโนวาเนี่ยเป็นคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการที่ธานอสใน Infinity War ซึ่งเป็นธานอสในจักรวาลหลักไปเอา Power Stone มายังไงก็ต้องมีการ mention ถึงธานอสถึงการล่มสลายของแซนด้าในหนังของโนวาอย่างแน่นอนคือเอาจริงๆตอนแรกเขาจะใส่มาใน Endgame แล้วไงแต่เดี๋ยวมันจะเป็นการ introduce อะไรใหม่ๆมากเกินไปมันจะแบบไม่เหมือนการตัดจบอะมันแบบมันมันจะไม่จบมหากาพย์อะก็เลยคิดว่าน่าจะไปเริ่มใหม่กันในหนังโนวานะครับแต่ก็ต้องมีการพูดถึงธานอสอย่างแน่นอนละไม่มีไม่ได้จริงๆเพราะเป็นคนทำลายแซนด้าไปเนี่ยยังไงก็ต้องมีครับและนอกจากนี้เองเนี่ยตลอดเรื่องราวที่ผ่านมานะครับเราก็ได้เห็นฉากที่ธานอสนั้นบุกไปยังดวงดาวต่างๆในอดีตเนี่ยก็น่าจะได้มีเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์อะไรพวกนี้นะครับผมที่เคยถูกธานอสจัดการหรือเคยได้เจอได้รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของธานอสเนี่ยนะครับผมก็แน่นอนแหละครับก็เป็นการ mention ถึงธานอสไปอีกเพราะฉะนั้นนะครับผมยังไงหนังมาเวลในอนาคตเนี่ยก็ต้องมีการ mention ธานอสกลับมาแน่นอนหรือไม่ก็การเอาเขากลับมาเลยด้วยซ้ำไปซึ่งผมคิดว่าในมหากาพย์ที่จะเป็นแบบ grand finale อันต่อไปเหมือน Endgame ภาคใหม่ของ Marvel อะธานอสก็ต้องมีส่วนร่วมนะครับผมอย่างแบบสมมติถ้ามันเป็น Secret War ก็ต้องมาถูกไหมเพราะมันเป็นเรื่องราวระดับ multiverse แล้วถ้าจะไม่เอาธานอสมามันก็เป็นเรื่องที่แบบโอ้โห แฟนๆคงเฉาตายอ่ะยังไงก็ต้องมาอยู่แล้วไม่ต้องเครียดเลยนะครับใครที่บอกว่าธานอสมันจากไปด้วยดีแล้วโอ้โหยังไงเดี๋ยวมาแน่นอนนะครับผมแค่เราต้องรอกันหน่อยอาจจะไม่ได้มาในเร็ววันนี้แต่แบบว่าการ mention ของมันเนี่ยยังคงอยู่ไปอีกนานแน่นอนครับเพราะสิ่งที่ธานอสทำกับจักรวาล เอ็ม ซี ยู หรือว่า Marvel Cinematic Universe เนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาไว้แบบเจ็บแสบมากนะครับผมเป็นรอยแผลถาวรที่ไม่มีวันจะลบออกได้เลยครับเป็นวายร้ายที่ Impact มากจริงๆนะแล้วก็มีคนเชียร์เยอะมากๆด้วยเพราะหลายๆคนก็มองนะว่าธานอสจริงๆเขาก็เป็นคนดีก็ก็รอดูกันไปว่าจะเป็นยังไงท่านผู้ชมคิดว่ายังไงกับตัวละครธานอสบ้างนะครับเขาจะกลับมาในอนาคตไหมแล้วส่วนตัวเนี่ยอันนี้ผมอยากรู้เองนะท่านผู้ชมคิดว่าธานอสเป็นคนดีหรือคนเลวยังไงขอลองคำตอบมาแบบจัดเต็มเลยนะใครเขียนมาเป็น paragraph ได้เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านแล้วไปตอบคอมเมนต์ด้วยผมอยากรู้มากๆจริงเพราะในสายตาของผมเนี่ยให้มองอะอเวนเจอร์ก็เป็นคนดีธานอสก็เป็นคนดีแค่อุดมการณ์ทั้งสองคนมันไม่ตรงกันแค่นั้นเองครับแล้วธานอสเนี่ยมันจากดีอ่ะมันก็ถูกเริ่มกระตุ้นถูกเริ่มกระตุ้นจะทำให้ความดีนั้นอ่ะมัน กลายเป็นความบ้าคลั่งเป็นความสะใจแทนในตอนท้ายของ Endgame แต่ถ้าเป็นธานอสใน Infinity War เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนดีเลยนะครับผมแค่อุดมการณ์คนละแบบกับ Avenger เท่านั้นเองครับก็ต้องรอดูกันนะว่าท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเดี๋ยวผมรอไปอ่านนะพูดจริงๆว่าคาดหวังให้ทุกคนตอบกันมานะครับผมถ้าไม่ตอบนี่เราเสียใจนะบอกไว้เลยตอบกันมาเยอะเลยนะอยากฟังมากๆเลยครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ตอนนี้ก็ถึงล้านกว่าซับกันแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันถือโอกาสบอกขอบคุณไปเลยแล้ววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยเราหวังว่าเราจะทำคลิปกับท่านผู้ชมเนี่ยไปเรื่อยๆเลยนะครับแม้ว่าปีนี้เนี่ยจะเรียกได้ว่าแทบไม่มีหนังอะไรเกี่ยวกับฮีโร่ออกมาเลยอ่ะเราก็ยังยังคงหาคอนเทนต์ดีๆหาอะไรมาเล่าให้ฟังต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็อย่าลืมฝากไปกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องอื่นของผมนะหลายๆคนที่ฟังมายังไม่รู้ว่าผมมีหลายช่องแล้วตอนนี้มีทั้งมังงะเวิลด์นะครับเป็นการเล่าเรื่องการ์ตูนญี่ปุ่นแล้วก็มี Ghost World เป็นการเล่าเรื่องผี Mystery World เป็นการเล่าเรื่องปริศนาก็ลองไปดูกันได้ครับผมวันนี้ลาแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ